สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว ISUZU X-SERIES 2024 เป็นไงบ้าง ไปชมได้เลย วันนี้จะมารีวิว ISUZU X-SERIES 2024 เป็นไงบ้าง และมีจุดเด่นตรงไหน ไปชมได้เลย ไฟหน้าใหม่เป็นแบบ Bright LED มาพร้อมแบบไฟเลี้ยวเท่ๆไปเลย กระจังหน้า ISUZU X-SERIES จะเป็นสีทูโทน สีดำแดง มาพร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงแบบชัดเจน ในรุ่น ISUZU X-SERIES จะมีไฟตัดหมอกมาให้ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันด้านหน้า และกระจังหน้ามาพร้อมรังผึ้งใหญ่ระบายความร้อนได้ดี และด้านหน้าของ X-Series จะติดโลโก้ X-Series แบบนี้ชัดเจนเลย ส่วนด้านข้างของรถยนต์จะติดโลโก้ ISUZU X-SERIES ชัดเจน และจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านหูกระจกทั้งสองด้าน ในรุ่น ISUZU X-SERIES ตัวยกสูงจะมีบันไดข้างมาให้ทั้งสองด้าน ส่วนด้านหลังของตัวรถก็จะมีตัวโรลบาร์หลังในรุ่น X-Series มาให้ ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ LED มาพร้อมโลโก้สัญลักษณ์ X-Series อยู่ด้านท้าย พร้อมสติกเกอร์ X-Series คาดด้านหลัง และจะมีตัวหนังสือ Isuzu สีแดง D-Max อยู่ด้านหลัง มาดูส่วนภายในกันบ้างว่าเป็นแบบไหน ในรุ่นนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เล่นได้2ระบบทั้งออโต้และแมนนวล ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้จะหุ้มหนังนะครับ พร้อมเดินด้ายสีแดงและจะมีโลโก้ Isuzu สีแดงแบบชัดเจน เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ในรุ่นนี้จะมีระบบ Cruise Control ตั้งความเร็วอัตโนมัติได้ และจะมี Paddle Shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ในรุ่น ISUZU X-SERIES เกียร์ออโต้จะมีปุ่มกด Push Start มาในส่วนของหน้าจอ ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android CarPlay ได้ และเวลารถจะถอยหลังหน้าจอจะแสดงกล้องหลัง และเวลารถขับขี่หน้าจอตัวนี้จะสามารถบอกองศาตัวรถได้ ในส่วนของคอนโซลรถตัวนี้จะเดินด้ายแดงหมดเลยนะครับ สไตล์ X Series มาดูต่อในที่นั่งตอน 2 เลยนะครับ ในส่วนของรุ่น X Series ก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมรูชาร์จครับผม